มาดูกันดีกว่านะคะว่าคนดังนะคะ ใครศัลยกรรมกับมาร์กี้บิวตี้กูรูบ้าง เริ่มต้นด้วยเซย่ากระทะร้อนนะคะ เซย่านะคะเคยฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็มีอาการอักเสบแบบกดไปนิ่มๆรุนแรงมาก เลาะสารเหลว เสริมหน้าผากบนซีเมนต์แล้วก็ยกคิ้ว foxy eye ดึงไรผมขึ้นด้วยเพราะว่าไรผมที่ทำมานะคะ มันดูต่ำไปนะคะ คนที่สองนะคะ พี่นกกิรดานะคะ หน้าอกแข็งมาก พอแก้มาแล้วแบบดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ คนที่สามนะคะ พี่บิวตี้นะคะ ก็ทำหน้าผากบนซีเมนต์เหมือนกันนะคะเลาะสารเหลวเหมือนกัน เพราะว่าผิวพี่บิวเริ่มแบบมีอาการแดงแล้ว คือปล่อยไว้นานๆนะแล้วก็เลาะขมับด้วยแล้วก็ดึง foxy eye กอโหนกคิ้วนะคะ ละมุนขึ้นเยอะมากๆ คนที่สี่นะคะแม่เอ๋ใสเคสนี้แบบเยอะมากนะคะ เริ่มต้นมารอบแรกด้วยมาตัดกรามนะคะ แล้วก็เลาะสารที่คางนะคะ แต่งเนื้อคางหลายรอบมากนะคะ ใครที่เลาะสารเหลวอะไม่ได้จบแค่รอบเดียวนะคะ แล้วก็มีมาเลื่อนไรผมเสริมหน้าผากบนซีเมนต์มีทำตาด้วยแม่เอ๋ก็มาทำตาอีกนะคะเลาะสารเหลวที่ตาแล้วก็ทำตาสองชั้น ตอนนั้นนะแม่เอ๋มาทำช่วงบนคือแบบหมดทุกอย่างเลย พี่เอมมี่รัชดาค่ะ มายกเครื่องที่หน้าหลายใบเทา ไม่ว่าจะเป็นดึงหน้าดึงคอเลาะสารเหลวที่หน้าผาก เก็บเลาะสารเหลวซิลิโคนบอกได้เลยว่าละมุนขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ คนต่อไปนะคะ น้องแทนนี่นะคะ นางฟ้าอ่าวไทยนะคะมา ยกโหนกแก้มตัดกรามหน้าละมุนขึ้นเยอะมากๆนะคะ ต่อไปค่ะพี่อลินนะคะ มาทำหน้าผากบนซีเมนต์นะคะเลาะสารเหลวทำสองรอบด้วยนะ แล้วก็รอบสองนะคะ มากอโหนกคิ้ว ตัดกรามนะคะ V-line ถอยคางด้วยนะคะ พี่อลินคือละมุนขึ้นเยอะมากๆจากที่สวยอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องแฟร์นะคะ น้องแฟร์คือมาทำหน้าผากบนซีเมนต์เลาะสารเหลวนะคะ คือฉีดฟิลเลอร์มาเยอะมากนะคะ แล้วก็มาเลาะแล้วก็ใส่เป็นซีเมนต์นะคะกอโหนกคิ้วด้วยต่อไปนะคะ น้องดิวตี้นะคะทำไปแล้วก็ไม่กี่วันนะแล้วก็ไปประกวดมิสทีนทานแล้วก็ได้ตำแหน่งมาด้วยนะคะ มีเลือดไหลผมกอโหนกคิ้ว น้องบุญฟ้านะคะ ดาว TikTok ของเรา รอบแรกมาถอดแผ่นรอบสองมาเลาะสารเหลวแล้วก็บนซีเมนต์นะคะ ปัจจุบันน้องบุญฟ้าคือสวยน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็มีน้องฟ้าใสด้วยนะคะ ก็มาทำทั้งหน้าเลยมี เลาะสารเหลว มีทำตา มี V-line คาง มีโหนกแก้ม มีตัดกรามทำฟัน 20 ซี่นะคะ แล้วก็มีน้องทัศน์ทำ upper lip ประสบมากตัดกรามนะคะ แล้วก็กอโหนกคิ้ว ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้องอุ้มนะคะ โครงหน้า 4 จุด โหนกคิ้ว โหนกแก้ม ตัดกรามนะคะ แล้วก็ V-line ถอยคางนะคะ คนสุดท้ายนะคะ สาวเวียดนามนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือน้องออยนะคะทำหน้าอกนะคะ 6 675 ซีซีคือแบบดูมากมาปรับโครงหน้านะคะ ช่วงล่างก็มีตัดกราม วีไลน์คางนะคะเลาะสารเหลวที่คางนะคะ ตัดกรามด้วย บอกได้เลยว่าสวยแล้วก็ละมุนนีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคนดังทุกคนนะคะ ที่ไว้ใจเลือกปรึกษาศัลยกรรมกับ มาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืม Line @npf6005f หรือว่า Line @BeautyGuru1 นะคะ กี้ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะทุกคน